ต่อไปนะคะเราจะไปที่ จังหวัด ศรีสะเกษค่ะ เราจากอเมริกาเราจะบินไปที่ศรีสะเกษนะคะตอนนี้ค่ะเชิญน้องนนท์ค่ะ นนทพัฒน์นะคะ
เดี๋ยวแม่สิไปออกไปฟังข้างนอกเด้อ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งกราบคารวะครูทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อนนทพัทธ์ ศุกลเวชศิริครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ อายุ 18 ปีครับเป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตร 7 ปีตอนนี้ศึกษาอยู่ปีที่ 1 ครับ เมื่อวานไฟดับครับก็เลยไม่ได้ส่ง ผมจะมาส่งการบ้านเรื่องกิเลสครับ เมื่อวาน ตอนเย็นแม่บอกว่า พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะแม่จะปลุกไปดำนา หลบกล้าไปแล้วแม่ว่าอย่างนั้นทีนี้ พอถึงเวลาเช้าจริงๆ ผมก็ กำลังหลับฝันดีอยู่ทีนี้แม่ก็มาปลุก ผมก็เอ้าแม่ทำไมรีบปลุกจังเลย <laughs> กำลังฝันดีอยู่เลย ทีนี้ ผมก็เลย จัดการกิเลสผมแล้วผมก็รีบตื่นขึ้นมาไปช่วยแม่เลยครับ ครับ
แล้วเหรอคะ
ครับ
กิเลสมันไม่อยากตื่นเหรอคะ
ครับ
โอ้มันฝันดี มันฝันอะไรอ่ะมันฝันดีอะไรคะมันกำลังฝันอะไร
จำไม่ได้ครับ
ตอนที่แม่มาปลูกนี่ใจเป็นยังไงคะตอนนั้นอ่ะมันหงุดหงิดแม่ไหม
ไม่ครับแค่รู้สึกว่าอยากนอนต่อครับ
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วบอกกับกิเลสยังไงคะ
ก็บอกว่าเราต้องรีบตื่นครับ ว่าแม่เขาจะรอแม่เขาจะโมโหครับ
ไม่อยากให้แม่รอนะคะก็รีบตื่นเพื่อที่จะไปดำนาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ นอนอยู่มันก็ไม่ได้งานเนาะแต่ถ้าเรารีบตื่นมันก็จะได้ไปทำการทำงานใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะอนุโมทนาค่ะ น้องนนท์ค่ะเอากิเลสมาส่งอีกนะคะค่ะสาธุค่ะคุณรู้เฉียงจะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็ อนุโมทนานะคะกับเด็กรุ่นใหม่ค่ะ ที่สนใจในเรื่องของการลดกิเลสค่ะ นะคะ แล้วก็ เห็นตัวกิเลสแล้วนะคะ มันอาจจะมาได้เรื่อยๆนะอย่าเพิ่งรำคาญนะ เราก็สู้กันไปอย่างนี้แหละค่ะ มาบอกป้าป้าอาอานะคะป้าป้าอาอาจะได้มีแรงผลักดันที่จะต้องพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อตามน้องให้ทันค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุครับ
ค่ะต่อไปเราจะไปฟังคุณแม่บ้าง